สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เจอกับลุงเนียงเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเนียงก็จะมาสรุป เลข2ตัวล่าง ให้ท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งลุงเนียงก็ให้สูตร 10 ล่าง แล้วก็สูตรหน่วยล่าง แล้วก็สูตรมาครบล่าง ทั้งหมด 3 สูตรนะครับ เฉพาะ ข้างล่างนะครับ แล้วก็วันนี้ลุงเนียงก็จะมาจับคู่ให้นะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นนั้น ตามธรรมเนียมแล้วเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สูตรแรกที่ลุงเนียงให้ไปนะครับ เรามาดูนะครับ สูตรแรกก็คือนี่เลยครับ เป็นสูตร หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างเราได้อะไรครับ หลักสิบล่างเราได้2098นะครับ เอาเรามาสรุป ก่อนนะครับ สรุปล่างนะครับ สรุปล่าง สรุปล่างนะครับสูตรแรก 10นะครับ หลัก10 หลัก10เราได้เลขอะไรมั่งมาดูนะครับ หลัก10เราก็ได้ที่2098นะครับ2098 2098นะครับ นี้ก็มาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยล่างเราได้เลขอะไร หลักหน่วยล่างที่ลุงเดียงลงคลิปไปให้ก็ สูตร ที่ได้ก็คือ4571นะครับ4571 4 5 7 1นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรสุดท้ายกันนะครับสูตรสุดท้าย ก็คือ สูตรมาครบ ล่างนะครับสูตรมาครบล่างนะครับ สูตรมาครบล่าง สูตรมาครบร่าง มาครบร่างที่ได้มีเลขอะไรบ้างครับมาดูกันนะครับอันนี้เป็นสูตรมาครบร่างนะครับ เลขที่ได้ก็คือ2 3 5 6 7 0นะครับ2 3 5 6 7 0 2 3 5 6 7 0นะครับ ที่นี่เรามา เริ่มจับคู่กันเลยนะครับ หลัก10ก็คือ2เอาหลัก10มาจับคู่หลักหน่วยก่อนเลยนะครับ ก็คือ 10 ผู้บนนี้ 10 หน่วยนะครับ 10 หน่วย 2 มา 2 4 2 5 2 7 2 1 นะครับ 2 4 2 5 2 7 2 1 นะครับ 0 4 0 5 0 7 0 1 9 4 9 5 9 7 9 1 นะครับ แล้วก็ 8 4 8 5 8 7 แล้วก็ 8 1 นะครับ เอามาดูนี่ 16 หางนะครับ แล้วเรามาตัดทีหลังกันนะครับ ก็มาดูสูตรมาครบล่างก่อนนะครับ สูตรมาครบล่างเราจับคู่เลยนะครับ 2 3 2 5 2 6 2 7 นะครับ นี่มาครบล่างนะครับ ก็คือ 2 3 5 6 7 แล้วก็ 0 นะครับ จับคู่ ก็คือ 2 3 2 5 2 6 2 7 แล้วก็ 2 0 ทีนี้ 3 3 5 36 37 แล้วก็ 30 56 57 50 67 แล้วก็ 60 แล้วก็ 70 นะครับ เอาละครับ ที่เรามาตัดเลยนะครับ เรามาดูว่า ระหว่าง ชุดนี้กับชุดนี้มีตัวไหนที่มันชนกันนะครับ เรามาดูนะครับ มาดู 2 หลัก 2 มี 27 นะครับ 27 ชนกันที่ 27 เห็นไหมครับ 24 25 26 20 ไม่มี มาดูหลัก 3 ก็ไม่มี 5 6 5 7 5 0 ไม่มี แล้วก็ 60 70 ไม่มีเลย ก็มี 07 อีกตัวหนึ่งนะครับ 07 กับ 70 นี่ก็คือตัวเดียวกันเลยนะครับ ชนกัน มี 7 มี 5 ดูหลัก 5 หลัก 5 มี 50ไหมมี 50 ด้วยนะครับ 50 นะครับ 50 52 25 นะครับ ปรากฏว่าชนกันที่ 4 หางนะครับ เพราะฉะนั้น 4 หางนี่เป็นตัวเน้นนะครับ เป็นตัวเด่น ส่วนตัวอื่นนั้นหากท่านผู้ชม ชอบก็ เอาไปพิจารณานะครับ ตัดแล้วเหลือนะครับสรุป เหลือเด่น ก็คือ 2527 2527นะครับ แล้วก็0507นะครับ เอาละครับ ก็ อันนี้นะครับบางทีมันจะออกตัวกลับได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ กลับด้วยก็จะดีนะครับมันจะได้4หางนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วตามหลักแล้วมันก็ เป็นหลัก10ก็คือ2 2 5 2 7นะครับแล้วก็0507นะครับ บางทีถ้ามันหลุด มันมาเข้า ชุดมาครบล่างเนี่ยมันสามารถออกกลับได้นะครับเพราะว่ามาครบล่าง มันออกกลับได้นะครับชุดมาครบล่างนะครับแต่ถ้าว่าเอาหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ยมา มันก็เป็นตัวตรงเลยนะครับคือ25 27 05แล้วก็07นั่นเองนะครับ สรุปแล้ว ได้4หางนี้นะครับ นะครับได้4หางนี้นะครับ สูตรที่ได้ก็คือได้4หางนี้นะครับเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณานะครับ ก็คือ วันที่ 31 เดือน 7 66 นะครับ ชุดเด่นชุดที่ตัดแล้วก็คือนี่นะครับคือ25 27 05 07นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณานะครับสำหรับ4หางนี้นะครับสำหรับตัวอื่นนั้นเป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มคือชุดนี้นะครับซึ่ง ลุงเนียงไม่ได้ตัดก็คือพวกนี้ไม่ได้ตัด ก็อยู่ในนี้ คือ เลือกออกมาแล้วตัวเด่นชนตัวที่ชนกันก็คือ0507นี่ แล้วก็2527ก็คือนี่ ชนกัน4หางนะครับก็คือได้ ก็มาได้แก่ตัวนี้นะครับได้25 27 05 07นะครับสรุปแล้วล่างนะครับ นะครับดู ดูให้เต็มก่อนนะครับ นี่เป็น ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มนี้ไม่ ก็ คือลงให้ลุงเนียงลงให้ดูเฉยๆนะครับถ้าหากว่าใครชอบมีตัวชอบอยู่ในนี้ก็เอาไป ซื้อได้นะครับแต่สำหรับตัวที่ลุงเนียง เน้นให้ก็คือตัวนี้ครับสี่หางนี้นะครับ เดี๋ยวลุงเนียงจะเขียนให้อีกใบหนึ่งนะครับ สรุปนะครับ เด่นล่าง2527แล้วก็05 07วันที่31เดือน7 66นะครับ นี่นะครับก็ลุงเนียง ให้ เอาสี่หางนี้ไป พิจารณานะครับ สำหรับนี้เป็นชุดเต็ม ซึ่ง ลุงเนียงลงให้ดูเฉยๆถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีตัวชอบในนี้ก็สามารถเอาไป ซื้อดูได้นะครับลุ้นดูได้นะครับก็คือมันก็มีโอกาสออกเหมือนกันครับ แต่ ลุงเนียงได้ตัดเด่นออกมาก็คือได้ ตัดเด่นออกมาได้4หางนะครับก็คือ25 27 05แล้วก็07นั่นเองนะครับ วันนี้ลุงเนียงก็ขอ ลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ